พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
การดำเนินชีวิตดีจะรู้ว่าการยึดติดทำให้ไม่เป็นอิสระ แต่การยึดอยู่ในพระเจ้าทำให้หลุดพ้น ในสัปดาห์ที่ผ่านมาพระวาจาสอนเราให้ต้องซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของเราแต่ละคน การดำเนินชีวิตของคริสตชนจึงต้องตอบรับกระแสเรียกจากพระเจ้า โดยให้เป็นไปอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เป็น และเป็นไปในทันทีตามที่พระวาจาในสัปดาห์นี้ได้บอกเรา พระวาจาทั้งสามบทในสัปดาห์นี้ ชี้ให้เราเห็นถึง การไม่หลงยึดติดกับสิ่งภายนอกทั้งหลาย แต่ต้องฟังเสียงของพระเจ้าและตัดสินใจติดตามพระองค์ทันที ในความเป็นจริงเราอาจจะมีความลังเลในการติดตามความเชื่อ เราจึงต้องแสวงหาคำแนะนำและภาวนาต่อพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงนำเรา เหมือนเมื่อโยนาได้ประกาศแก่ชาวนีนาเว เพียงแค่ในวันแรกที่ไปถึง พวกเขาก็มีการกลับใจใช้โทษบาปในทันที ไม่ต้องรอให้มีการประกาศทั่วทั้งเมืองที่ต้องใช้เวลาถึง4 วัน เราจึงได้เห็นว่าการหันกลับมาหาพระเจ้า มีการเป็นทุกข์ถึงบาป และมีการชดเชยบาปนำสู่ความรอดพ้น การถูกเรียกมาจึงเป็นทั้งเพื่อให้กลับใจ หันกลับมาดำเนินชีวิตในความรักต่อพระเจ้า ที่จะทำให้มนุษย์สมบูรณ์ครบครัน และเป็นการเรียกไปสู่การอุทิศตนทั้งครบด้วย ที่เราได้เห็นจากการเรียกศิษย์กลุ่มแรกของพระเยซูเจ้า ที่เป็นการเรียกให้ละทิ้งการเป็นชาวประมงหาปลาไปสู่การเป็นชาวประมงหามนุษย์ พวกเขาต้องละทิ้งงานที่ทำเพื่อตนเอง และมุ่งสู่งานของพระเจ้า นำสารแห่งความเชื่อและการกลับใจไปสู่ทุกคน ผู้ที่ถูกเรียกเป็นพิเศษในฐานันดรสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นพระสังฆราชหรือพระสงฆ์ก็ต้องเน้นหนักในการประกาศอย่างที่พระองค์สอนนี้ บุคคลเหล่านี้ต้องถวายชีวิตทั้งครบให้กับกระแสเรียกที่มี ต้องเป็นบุคคลกลุ่มแรกที่ปฏิรูปตัวเอง และกลับใจจนถึงรากลึก ที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงของจิตใจที่จำเป็นที่สุด เพื่อจะเป็นแบบอย่างที่ดีในการนำและทำให้ผู้ที่อยู่ภายใต้การอภิบาล เกิดการเปลี่ยนแปลงหันเข้าหาพระเจ้าคริสตชนต้องรู้จักพิจารณากระแสเรียกในชีวิตของตน และตอบสนองต่อพระเจ้าในความเชื่อ เราต้องเป็นทุกข์ถึงบาปที่เราได้ทำผิดไป และเปลี่ยนแปลงตนเองอาศัยพระเจ้าคริสตชนต้องเห็นอย่างแจ้งชัดว่า พระเยซูเจ้าเป็นหนทางเดียวเท่านั้นสำหรับความรอด ชีวิตทั้งครบจึงต้องมีพื้นฐานอยู่บนคำสอนของพระองค์ เพราะไม่มีสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากนี้ ที่จะทำให้ชีวิตบรรลุผลสำเร็จแท้จริง เราต้องมุ่งมั่นในการดำเนินชีวิตที่อุทิศถวายแด่พระเจ้าตลอดเวลา เพื่อทำให้ชีวิตมีคุณค่า และมีความหมายมากกว่าเพียงการไปวัดในวันอาทิตย์ แต่เราต้องมีพระเจ้าอยู่ในชีวิตประจำวัน การฝึกฝนให้มีพระเจ้าอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ จะช่วยให้ทุกช่วงเวลามีประโยชน์ล้ำค่า พระเจ้าทรงประทานเวลามาให้เรา พระองค์ให้เราได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ ทีละช่วงทีละช่วง เราก็ต้องใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นให้ดีที่สุด เราไม่อาจกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรที่ผ่านไปแล้วได้อีก เราจึงทำได้เพียงต้องอุทิศตนทุ่มเทในเวลาปัจจุบัน และมุ่งมั่นอย่างหนักที่สุดสำหรับอนาคต สุดท้ายนักบุญเปาโลก็ยังสอนเราว่า เราทุกคนต้องไม่ผูกมัดหรือยึดติดกับสิ่งใดของโลก ไม่ว่าจะเป็นบุคคลต่างๆในชีวิต ชื่อเสียงกิตติยศและเงินทอง เรามีหน้าที่เพียงดูแลสิ่งเหล่านี้อย่างดีที่สุดในเวลาปัจจุบัน และเตรียมพร้อมที่จะสละหรือละทิ้งตลอดเวลาคริสตชนต้องตระหนักว่าทุกสิ่งจะผ่านพ้นไป เราต้องเตรียมพบกับพระเจ้า เราต้องมีจิตใจที่พร้อมจะอุทิศตนสำหรับความเชื่อและการเรียกของพระเจ้าคริสตชนเริ่มเชื่อว่าโลกที่เรารู้จักกำลังจะผ่านพ้นไป และพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง ความเชื่อนี้จึงทำให้มีการจูงใจให้ปฏิบัติตนตามความเชื่ออย่างเอาจริงเอาจัง สิ่งนี้เตือนใจเราว่า แม้จะไม่มีใครรู้ว่าพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาเมื่อไหร่ แต่เราแน่ใจว่าโลกนี้จะต้องจบสิ้น วันหนึ่งเราก็ต้องตายจากโลกนี้ไป ดังนั้นเราจึงควรใช้เวลาสำหรับการกลับใจ เปลี่ยนแปลง และปฏิรูปชีวิตของเราให้เป็นไปในคำสอนของพระเยซูเจ้าอย่างครบถ้วน เพื่อจะนำสู่คำตอบของการมีชีวิตที่เจริญงอกงาม เราแต่ละคนต้องหาคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของตนเอง เพื่อจะทำให้ชีวิตสมบูรณ์ครบครัน วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้ทุกคนได้ยินเสียงและตอบรับเสียงเรียกของพระเจ้า เพื่อจะได้เกิดการปฏิรูป มีการกลับใจเปลี่ยนแปลงชีวิตสู่พระเจ้า และได้พบความปิติยินดีในพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ครบครัน และนำความชื่นชมยินดี ความดีงามไปสู่ผู้คนรอบข้าง ให้ได้เห็นผลของความเชื่อที่แท้จริง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด